เฮ้ยหัวจะอุกจะอุยคือจิสาใจกูแล้ว
โอ้ยมันจะให้เว้ย
อยู่ในครัวกันจิซิมกันอยู่เนี่ยแต่เมืองเด้อมันสิตายจังน้อยนี่
ตายซะแพงเลยตายซะ ไปสั่ง
ผู้ใหญ่บ้านอยู่นี่บ่เนาะ ผู้ใหญ่หมู่หกอยู่บ่ เมืองกันเด้อบาดเมียงเอ้ยป้าน้องป้าแดงนี่ต้นไม้ตามเฮียนเฮียนตามขอย
ได้ต้น
ผู้ใหญ่บ่อยู่กับผู้ช่วยผู้นั้นล่ะ
แม่เอ้ยแม่ว่าซื้อดอกลูกแม่แล้ว
อบตอบแตกับบ่มี
เก่า แม่เบาซื้อดอกลูกแม่แล้วต้นคือเก่า
พ่อแม่เอ้ยแพงเสียเบงเบียดทิ้งเพื่อนกายบ่มีได้ ไม่เสียบแทง พวง ใส่ ปวดลายเต้ คอยดิ้นดานเสียนเสียทุกทรมานปางฟันดวงดาบกามาตามเนื้อต้องพากกาย
เขาว่าม่วนจะบ้า
ย่านตาย เด้
สังการตายแต่ เอาเอาไปถวาย เอาฉันไม่มาเอาถ้วยเจ้าไปเลยถ้วยนะ นี่นี่ถ้วยจานนี่จ้ะ ตัวลูกได้ห้างเลย บ่ตายดอกลูกบ่ตายดอกครับ
ไม่ตายแต่ว่าไม่น่าร้อน คือเป็นเจ้าจี้คือจีเวทน้ำตั้มสักการะน้ำไหลแต่ดอก
บ่ตายดอกลูกบ่ตายดอกครับบ่ตายดอก
ยากับว่าจะตายผัวกับว่าท่านมาจะนะ ซุ่มเด็กเป็นแม่เนี่ยมิตรซุ่มเต่าๆหลาเมืองมารับกันสิแล้วคือกันล่ะครับป้าอันนั้น
แม่เป็นยังไงแม่
คนผู้ไข่ดอกจังเลยเป็นพระเอกกับนางเอกกันนะว่าเป็นแก้วนามาดิ
ที่นี่แม่กับเท่าๆเลยก็จะไม่แม่อีกสบ
พอมนต
ป่วยแม่ครัวี
เอ้
พ่อกันบ่เหรอ
ย
รอดยากข่อยมาจกยากแต่
เวท นาดอกเลินโลนาจนเสียทางในหัวใจ ตายเจียงเจียง ละโนลาวหลวงแผ่วเบาหายใจ เตื
ตายก็ว่าตายเบ๊ไปยี่ไปยี่เห็นบ่ล่ะ
อ
อย่ามั่งกองบุญไม่ยังหมุนก็ย้อนเพื่อจะเห็นเจ้าล่ะ
เบิดเตียงเบิ่นกำลังเสื่อมนะถอยลงเออ
ขากลาน้อง พอปานเอวแล้วตั้งบ้าน ถึกเหยื่อ โอ้ ย
ให้ติบัดนี้
โอ้ยเดน้องบ่มองหลังเมืองหน้ากำเลยซ้ำว่ายากโค
ให้เทิงผู้อยู่ทางใต้เทิงผู้อยู่ทางเทิงบัด
แม่ท้องดีเอ้ยขอบความหิวกระโด พอถึกจองจังหันหลังน้ำตาพัง พ่อแม่เอ้ยน้ำตาพัง ลิ้นไหล จังว่าเป็น พ่ออยู่ โน ว่าโอ้น้องเจ้าผู้นอนินแก้วเปียทุนคำที่งามของสร้างบ่มองขี้กลัวบางสั่งมาอ้าง เตียเจ้าของ ละน้องบ่สมเพศเอื้อยมันดาเมียกะคงตายโสรตะคำเออ
ข่อยนี่ละโสรตะลาสอน จุ่มผู้ใหญ่บ้านมีแต่ผู้รวยๆคือหยัง จำไว้โลดนี่ละลาสอนลาสอน เกสรถอยไป
ขอเนี่ยเด้อ ให้เอื้อยขอน้องหลายหลายโปรดจงสงสาร พี่
ให้คักๆให้มาได้ค่ารถขึ้นเมื่อยโสเด้อมื้อนี้ มีแต่ใบเศร้าบ่มีใบร้อยโพจักใบอยู่
ลาคำเอ้ยเจ้าผู้ทองสี่เหลี่ยมให้รู้ต นอย่าเหยียบย่ำเห็นผิดลมอย่าสิความสองเฮารวมห่วมตระกูล
แต่ได้บ่แม่ครัวใบลอย
เอื้อยนี่บ่อยากบุญเตียกับว่ามันจำเป็นละแนวเข็นมีพี่พาน หมู่มันบ่น้ำ กลัว อยากยิ้มหัว แต่จำเป็นก็ได้ให้ แม่เพิ่นป่วยรอใจ เกียรเห็นน้องจังมา เกิด โสรตาเอ้ยน้องบัดว่าทางฝ่ายเจ้า บ่มี เอื้อ เอา คิดเมืองเด้อ โอ้ยคิดเมืองนี้ นอลาเมียนไปเลี้ยงเฮามา ลูกกำพร้า บ่มี พ่อ แม่ลำบากเดโน เสียญาติเหงื่อขายแรงงานเลี้ยงลูกเต้าโอ้ยนอเจ้า ให้คิดดู ให้ศึกษา มีความหูสู่ทรงบ่มีถอยละคอยอุ้มชู ถนอมหากภาคเพียร ได้เฮียนหู แม่เป็นครู ผู้หัวตนสอนให้เฮาสอง คน
สร้างบ่ตายนำเลาแน่เนาะ ชั่วหลายก็ได้ แม่ผู้เดียวก็บ่มีปัญญาเลี้ยงบ่มีปัญญาพึ่ง แล่นมาฮอดบุรีรัมย์แล่นมาตายอิหยังไกลกระดอกกระแด สร้างบ่ตายเนี่ยสิได้ไปเล่นไฮโล
ลาคำเอ้ยแม่สอนเฮาสองคน ได้กินข้าว เว้าหาดยา คอยโดดแล ทุกก้าวอย่างจนว่าพวกลูกเต่าเฮาได้ ว่าใหญ่มา แม่ท้องดีเอ้ยบาดว่าเลี้ยงน้อยใหญ่ แล้ว เจ้าสั่งเล่าดอกเลื่อมลงเคยเดินตรงสั่งมาเส อวดสักสี ว่ามีล้น บ่อายคนบ่โน ลา ลืมมันดาวผู้เลี้ยง ลำ บาดว่ากรรมนำทะเล
เจ้าหลงคนบ่เดี๋ยวนี้แม่ข่อยเล่นเป็นผู้ชายเด้เจ้าคือว่าหญิง
โอ้ยยานแต่ทุกขเวทโอ้ โอ้ โอ้ โสรตาโน น้องแก้ว โอ้ยได้ฟัง แล้ว เออ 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 ให้เห็นตองสั้นดอกน้ำนา กำเวียน โอ้ โอ้ ยเออ เออ เออ โอ้ โอ้ยเออ เออโอ้ ย น้อง น้องลา ขันจังสันเอื่อยสิตาวขึ้นกับ นับแต่วันเสียเลื่อนล่างห่างกันบ่เห็นพอ ขอให้ไปดูหน้าบ้านด่าผู้ไข่ป่วยถึงข้าวช่วยโชคบ่ช่วยก็คงมวยอวยขัน ขันมีเวลา ก็ไปส่องเมืองแม่เฮา ไปให้กำลังใจแม่เฮาเนี่ยเด้อล่ะ
เออ คันข่อยว่างข่อยสิไปเบิ่งดอกจักบึด แต่ข่อยสิไปบึดเดียวเท่านั้นล่ะ ไปหนีเกะกะหน้าร้าน
น้องลา ก่อนเอื่อยเสียเมื่อ ก็ถือว่าเป็นคำขอของเอื้อยเถื่อสุดท้าย ขันยังคิดว่าเฮาเป็นพี่เป็นน้องกันอยู่ลา ฝักบัวกันยังมีเยื่อใย สายเลือดก็เข้มข้นกว่าน้ำ เอื้อยมาเอื้อยก็มีเงินติดมือมาร้อยเดียวเอื้อยก็เติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์
อืม
จากบ้านหนองปลาแดกมาสัวสิบ่ฮอดตัวเมืองบุรีรัมย์ก็บ่แม่นใกล้ๆ เอื้อยก็ซื้อปิ้งไก่กินนำทาง
อืม
น้ำมันก็สิเบิด ให้เอื้อยขอค่าน้ำมันเนี่ยล่ะจักร้อยก็ได้ดอกคำ
โอ้ย ว่าบ่ให้ยังสิมายากค่าน้ำมันอีกอยู่ คันบ่มีมันก็บ่ยากเด้ล่ะเอ้ย ค่าน้ำมันข่อยสิบอก
จังไดล่ะ
เหี่ยวนั่นใส่ถังน้ำมัน
โอ้ย
ไป
มาบอกเป็นตาสั่งแต่แม่ท้องดีเอ้ย มีบ่ละเนาะหน้าสมเพ็จหน้าบุญมีเอ้ย พี่น้องเจ้าเป็นจึงสี่บ่ เหมือนแม่มานี่ก็ หน้าบุญมีเพิ่นคือดีแท้ถือกัน พอสุขบ่อยู่น้ำเพิ่นก็หักแพงกันเฮ็ดบุญหาฮอดเทศสามธรรมะ เหมือนน้องค่อยเอาอีหยังเฮ็ดหัวใจแม่เล็กเอ้ยมันเป็นคนบ่แนวนี้ กันยังสั่นก็เมื่อก่อนเด้อผู้ลังคน ให้มึงหลงต่อหลงทรัพย์สินมรดกสมบัติมึง อย่าอ้างแต่ว่ารวยหลาย บ้านใดเมืองใดสิมันเหี่ยวเสียมอเตอร์ไซค์ เว้าบาปเขาเนาะ ให้มึงพาเมียมึงเหี่ยวโลดจุ่มลาดสอนน่ะเหี่ยวเบิดโลดฮอดผู้ใหญ่สมบูรณ์พุ่น เป็นแม่ยิ่งสิไปง่อยอยู่จังใดมันช่างว่าแต่เนาะไง สิบ่คือกบขี้ใบบัวนี่ติไว้ คนโยมเอ๋ยเพิ่นว่าผัวเมียนี่ลงเฮือนหนีก็เป็นอื่นแต่ว่าพี่และน้องกินขี้ได้ก็บ่เหม็น จากคำเว้นอย่างแล้วแม่จันที่ลมป่วยสด